เข้ามาดูในตลาดขายของมือสองนะครับผม ในนี้จะมีพวกพระเครื่องอะไรต่างๆด้วยนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูครับ ไปครับ ดูครับตาดีได้ตาร้ายเสียครับ ครับพวกของเก่าๆพวกพระเครื่อง อุปกรณ์จักรยาน นี่ครับพวกเครื่องออกกำลังกายครับตู้เย็น โอ้เยอะเลยนะครับลู่วิ่งโอ้โหวันนี้ของหลุดเยอะครับผมของใหญ่ๆโต๊ะตู้เตียงครับ ไปดูครับ นี่ครับพวกโต๊ะเก้าอี้ หลุด นี่ดูครับ นี่แอร์ก็มีนะครับผมโซฟา ไปครับ นี่ครับพวกอุปกรณ์ไฟฟ้าสว่านไฟฟ้าครับรองเท้าก็มีครับวันนี้ นี่จะเป็นพวกโซลาร์เซลล์ครับ ครับนี่ โทรศัพท์ นี่พวกเก้าอี้ นี่พวกแว่นตา ครับ เครื่องกรองน้ำก็มี นาฬิกา คนเยอะครับวันนี้โอ้ดูครับพวกโซฟาครับ ครับนี่ กระเป๋า ดูครับ
มี Apple Watch 2ตัว
จักรยานนะครับวันนี้ นี่เป็นพวกหนังสือเก่า พวก จักรยาน วันนี้คนเยอะครับคึกคักครับเตาแก๊สก็มีครับวันนี้ เตาแก๊สจักรยานครับ ครับอันนี้เป็นพวกเครื่องครัวครับเครื่องครัวหลุดๆดูครับ กีตาร์ก็มีครับวันนี้ กีตาร์ ก่อนโทรศัพท์ สะท้อน อันนี้จะเป็นพวกเสื้อผ้าครับ ตัวละ20 50 40โอ้โหเสื้อผ้าวันนี้ก็เยอะนะครับบานเลยเสื้อผ้า โอ้โหอันนี้รองเท้าครับบานเลย อะไรก็ไม่รู้ ขนมุงเยอะครับ โทรศัพท์ ราคาถูกครับ ไปครับต่อครับ หนังสือเก่า
จะไล่ดูก็ได้นะ ป้ากด
อืม ตลาดในตำนานจริงๆครับที่นี่ ตลาดในตำนานจริงๆ ไปครับ ดูกันยาวๆนี่โทรศัพท์ พระ เคสโทรศัพท์ อันนี้พระครับของดีครับเดี๋ยวต้องรื้อดู รูปเท่าไหร่พี่ หลวงพ่อสวง300ใช่ไหมครับ ไม่ไหวครับ300ไปต่อไม่ได้ครับ <laughs> ของโบราณนะครับผมใครดูเป็นนี่ท่วมเลยนะครับผมไม่ค่อยเก่งเรื่องพระอย่างเดียว สายเขียวสายเขียว สายเขียว อุปกรณ์มอไซค์ ดูได้นะครับ เดี๋ยวยาวไป มีไก่ด้วยอันนี้ ไก่ ครับวันนี้นี่ผมได้หลวงพ่อทวดครับหลวงพ่อเขียววัดห้วยเงาะนะครับอันนี้เป็นรุ่นแรกๆเลยนะครับผมมีราคานะครับอันนี้กล่องเดิมๆครับเดี๋ยวจะรีวิวให้ดูนะครับผมนี้ได้มาไม่กี่ร้อยครับตามนี้ครับ